EP 3ครับโชติสของเรานะครับกับผมโด่งณัฐนันท์สิริเจริญและพี่ศักดิ์วุฒิวิเศษมณีนะครับนี่ครับขออนุญาตที่จะโชว์คุณพ่อสถิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ รับรองครับว่า รายการของเราที่มาวันนี้นะครับมีของพิเศษมาฝากกันแน่นอนและภาพนี้นะครับนะนี่นะให้ดูนะครับ นั่นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องราวในชีวิตเรื่องหนึ่งแล้วที่ผมติดค้างไว้ตั้งแต่ EP 2 นี่ครับ ผมถามพี่ศักดิ์วุฒิว่าในชีวิตที่เคยตกลงไปสู่เหวลึกนั้นนะฮะ ทุกอย่างย่ำแย่หมดนะฮะเงินทองอารมณ์ความรู้สึกกำลังใจหมดเลย แล้วมีงานชิ้นไหนที่ทำให้พี่ศักดิ์วุฒินั้นได้ลุกขึ้นมา ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ได้แต่อาจจะแตกต่างเรื่องราวกัน แต่เรื่องหนึ่งที่ผมชอบเพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมเกิดขึ้นนะครับพี่ศักดิ์วุฒิก็คือว่าคนที่ผิดหวังเนี่ยจากความรักหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะใช้ความรุนแรง แต่พี่ศักดิ์วุฒิกลับใช้สิ่งนั้นเนี่ยมาสร้างผลงานศิลปะ แล้วนี่คือผลงานชิ้นที่พี่ศักดิ์วุฒิบอกว่าเป็นผลงานที่ทำให้ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ ถ้าผมจะพูดใช้ภาษาผมนะขอประทานโทษนะฮะภาพนี้คือภาพอะไรยังไงครับ
ก็เนี่ยเป็นภาพตัวเองแล้วก็แทนความรักเป็นดอกไม้เนี่ยฮะ
อืม ครับ ครับ
ในยุคนั้นแล้วก็มันหมดอ่ะ
ครับ
หมดแล้ว
อืม
ก็ถือไว้แล้วก็คอตกแล้วก็เป็นก็เป็นปีกแห่ง
โอ้โห
ทุกอย่าง
ครับผม แต่ตอนนั้นคือพี่ศักดิ์วุฒิเนี่ยเมื่อกี้ที่สะท้อนความคิดก็คือว่าคนเราผิดหวังสมมติจากอกหักจากความรักเนี่ย ไม่ใช่ไปทำร้ายตัวเองกินเหล้าสูบบุหรี่สำมะเลเทเมา แต่กลับยิ่งต้องสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับตัวเอง นั่นคือประเด็นที่ผมอยากให้พี่ศักดิ์วุฒิช่วยชี้แนะครับ
ใช่ใช่ ก็เหมือนอย่างผมดรออิ่งทุกวันเนี่ยแต่คุณจะเห็นนะรูปติดอยู่ตรงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไปดู
เต็มเลยรูปพี่ศักดิ์วุฒิ
<coughs> รูปนั้น คือผมอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็เปิดแล้วก็กระดาษเป็นกระดาษที่มัน
อืม
เราเรียกว่ากระดาษซีร็อกที่เสียมาจาก บริษัทเป็นปึกเลยเพราะว่าก็ drawing แล้วโยน
อ๋อ ครับ
drawing ตัวเองจากกระจกทุกวันเลย drawing
ครับ อืมอืม
คือแทนที่จะไปนั่งเสียใจนะ
ครับ
เขียนรูปเขียนเขียนแล้วโยนโยนแล้วเก็บไว้ผ่านไป20กว่าปีพอเปิดแล้วเออ
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ยิ้มอ่ะเออตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรคือมันเป็นการบันทึกเหตุการณ์ในช่วงนั้นก็
อืม ครับ แล้วที่พี่สมมติปล่อยคำเด็ดมาเป็นประโยคทองก็คือว่า ต่อไปคนคนนั้นน่ะ ที่เคยมองข้ามคุณค่าของเรา เขาจะต้องเห็นว่าเราน่ะได้ดี
ใช่
แทนที่จะทำตัวเองเสียนะครับ เขาจะเห็นเราในทุกสื่อ เขาจะเห็นเราใน หนังสือและสื่อต่างๆ จริง ๆ แล้วเล่มนี้เนี่ยนี่ขึ้นหน้าปกเลยนะฮะ
ปีไหนไม่รู้
คือผมอยากจะบอกทุกท่านนะครับ ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ขึ้นหน้าปกกันง่ายๆนะฮะมันเป็นเรื่องยากมากต้องเป็นคนที่มีอะไรพิเศษมาก แล้วพี่ศักดิ์วุฒิก็ทำมันจนสำเร็จ
ก็มันจริงๆอ่ะมันสัมภาษณ์ในหนังสือแทบจะทุกหัวในบ้านเรา
อืม อืม
หนังสือพิมพ์ทุกสื่อนะ
ครับ
คือมันคงเป็น จุดเกิดของดาวรุ่งในยุคนั้นในยุคนั้นนะเป็นดาวรุ่ง
ครับ ครับ อืม
แป๊บเดียวมันเวลาผ่านไปเยอะอะไรมันเปลี่ยน
ครับ โอ้โห นี่นะครับก็คือ
คือมัน คือบางคนเขา มองว่าเราขายทั้งตัวคือขายรูปลักษณ์ขายฝีมือ
ครับ ครับผม
หลายหลายหลายอย่าง
นะฮะ นั่นก็คืออีก point อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ใครอาจจะยังไม่ทราบ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากคุยนะครับ เพราะว่าได้ตามที่พี่ศักดิ์วุฒิเคยไปให้สัมภาษณ์ พี่ศักดิ์วุฒิบอกว่าเดี๋ยวนี้มองภาพในเวลาเขียนรูปเนี่ย ประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเบลอ มันจะขนาดไหนครับ
คือตอนแรกเนี่ย ผม อยู่ๆเนี่ยเราก็บอกเอ๊ะกล้องมันเสียเว้ยมันถ่ายรูปแล้วมันไม่ชัด
อืม อืม ครับ
อัดยังไงก็ไม่ชัด
ครับ
เพื่อนบอกมันชัด
อืม
ตามึงอะ ไม่ชัดเฮ้ยจริงบอกว่าผมนึกว่ากล้องมันเสียเฮ้ยมันอัดมาเบลอหมดเลย
<laughs> เออ เออจริงเหรอ
ก็เลยไปพอดีพี่สาวก็บอกเนี่ยเขาไปตรวจตามาเขาเป็นโรคเลนส์คอร์เนียเสื่อมก็บอกเฮ้ยต้องไปเอาพี่น้องมาตรวจเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์
อืม
เราก็ไปตรวจปรากฏว่าตาผมเนี่ยเป็นหนักที่สุดในบรรดาพี่น้องเลย
สั้นหรือยาวหรืออะไรฮะเลนคลอนเนี่ยคือ
cornea คือเขาเรียกอะไรกระจกตาหรือเปล่าคือแก้วตา
มันมัวใช่ไหม
มันเป็นกรรมพันธุ์มันเสื่อมทั้งซ้ายขวาเลยคือตาผมเป็นคนอายุ70-80คือมันเสื่อมเหมือน
ทำให้ เหมือน low vision อะมองอะไรไม่ค่อยชัดใช่ไหมฮะ
ผมว่าเดาว่าเหมือนกับจอทีวีเริ่มหมดสภาพมันจะมีดำๆโผล่ขึ้นมาอย่างนั้นนะมัน
อ๋อ
ฝ้าฟางมาก
ที่กำลังนั่งคุยกับผมนี่ก็เป็นอยู่
เป็นอยู่คือผมจำตอนหลังๆเนี่ยมองคนก็ไม่ชัดบางคนก็บอกเจอแล้วก็หยิง
อืม ยิ่ง
คือจำไม่ได้คือตามันไม่โฟกัสแล้วก็จำหน้าคนไม่ได้
อืม
ผมเป็นคนที่จำแม่นมากนะสมัยก่อนจะจำแบบรู้จักใครจะจำจนตายจะหลังๆนี่จำไม่ได้
ครับ อืม ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการเขียนรูปประกอบด้วยไหมครับ นอกจากกรรมพันธุ์แล้ว คือตาที่สักวุฒิที่ต้องผมเห็นต้องเพ่งมากดูรูป
แน่นอนแน่นอนเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราอยู่ในห้องเล็กๆแล้วแสงน้อยแต่เราก็ทนเขียนมันอ่ะ
ดูเฟรม ครับ ครับ
คือเราไม่ได้ตอนนั้นเด็กอ่ะ
ครับ
แสงเท่าไหร่ก็เขียนได้เปิดไฟปิดไฟเขียนได้หมด
ครับ
มันเป็นการทำลายตาเราโดยที่เราก็ไม่รู้
ถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่างนะครับพี่ศักดิ์วุฒิครับ สมมติกรณีภาพด้านหลังเนี่ยซึ่งผมก็ทราบว่าหลายปีมากเลย
อืม อืม
ในกรณีของการเขียนของพี่ศักดิ์วุฒิจริงๆเนี่ย ท่าทางของการยืนและการเขียนเนี่ยเป็นยังไงครับ อยากให้พี่ศักดิ์วุฒิช่วยสาธิตนะครับเพราะผมอยากจะเก็บภาพไว้
ก็ยืนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เขียน
ครับโทษนะครับ
ก็มีการ ปีนป่ายขึ้นไปบ้างก็เนี่ยบาง
เชิญเลยครับปุณครับอูนกครับกล้องมาใกล้เลยครับ
ที เนี่ย บางทีไม่ถึงเราก็ต้อง
อยากได้ feeling ของพี่ศักดิ์วุฒิจริงๆหนึ่งก็คือว่าจะต้องมีอุปกรณ์ต่อก่อนเพราะว่ารูปนี้มันรูปใหญ่อะเนาะ
เนี่ย เนี่ยต่อขึ้นไปเนี่ย เนี่ยต้องเหยียบขึ้นไปอย่างเงี้ย
เหยียบหนึ่ง
แล้วเขียนอะไรแบบอย่างเงี้ย
คือต้นรูปต้นแบบจะอยู่ทางด้านต้องมือซ้าย
มือซ้าย
มือขวาถือพู่กันแล้วเวลาจะแตะสีนี่แหละครับ
ก็เนี่ยก็
อ๋อมัน
ยัน มันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
ต้อง มันอยู่ใกล้ๆกันตอนนี้สีที่ใช้นี่จะเป็นสีน้ำมัน
ใช่ครับ
จะไม่มีสีอะคริลิก
เคยใช้แต่ว่า คนไทยเนี่ย
ครับ
เขาคิดว่าสีน้ำมันเนี่ยมันจะดีกว่าสีอะคริลิก
อยู่ทน
อยู่ทนแล้วมันมีค่ามากกว่า
อ๋อ ตอนนี้สีที่พี่ศักดิ์วุฒิครับ
เคย เคยมีอยู่ครั้งตลกดีผมแสดงงาน
ครับ
คนโปรดฮะมีรุ่นพี่คนหนึ่งบอกโหมาทั้งไกล
อืม อืม
แสดงโปสเตอร์
อืม
บอกเฮ้ยทำไมโปสเตอร์นี่งานจริงบอกเฮ้ยจริงได้ไงเขานึกว่าสีน้ำมัน
อ่า อ๋อ
คือเราเขียนอะคริลิกเหมือนสีน้ำมัน แล้วเขาบอกเขาผิดหวังมากเขามาไกลมาเห็นเป็นไม่เหมือนโปสเตอร์นี่มันมีรูปจริง
อ่า โอ้นี่เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งซึ่งก็
แล้ว
นะฮะ
คนซื้อรูปก็เป็นแบบนั้น
อ๋อเหรอ
ว่าเฮ้ย สีน้ำมันแพงสุดทีนี้
อืม
เราจะเขียนสีอะคริลิกไปเพื่ออะไรในเมื่อสีน้ำมันแพงสุด
อะคริลิก อ๋อหมายถึงการขายด้วยในกรณีที่คนอยากจะมีเก็บไว้สะสมไว้นะตอนนี้ยี่ห้อที่เราไม่ได้โฆษณานะครับแต่
แล้วมันยากง่ายเท่ากัน ทุกอย่าง อ๋อมันปนกันฮะคือบอกเลย
อยากดีเลยครับดีเลยฮะ
ทุกอย่างที่ผมไป
ครับ
เวลาเดินทางอะทุกประเภทอะผมจะซื้อหมด
ฮะ โอ้โห
ไม่ว่ายี่ห้ออะไร ซื้อหมดเพราะ
อันไหนแพงสุดครับและอันไหนดีสุด
มันขึ้นอยู่กับสีเลยฮะผมว่าบางสียี่ห้อนี้ดี
อืม ครับ
บางสียี่ห้อนี้ดีมันปนกัน
สีไหนที่พี่สากุชอบยี่ห้อไหนครับนะสิ่งผมอยากได้ก็คือว่าเดี๋ยวจะได้มีคนตามไป
ก็อย่างที่ตอบไปแล้วคือ มันขึ้นอยู่กับสีเลยอย่างบางที
อืม อ่า
โอฮอลแลนด์ดี
โอฮอลแลนด์โอเค
บางทีก็ ชมิงเก้
ชามิงเก้
ชมิงอ่ะดี
ชามิง
บางทีก็เลอฟังก็ดี
เลอฟลังก็ดี โอ้ใช้ผสมกัน
คือมันดีหมด คือมันผมชอบสีน้ำตาลของเลอฟังที่สุด
อ่า
อย่างเงี้ยคือเป็นสีที่ใช้ในตอนเด็กๆอ่ะคือเรา
อืม
เรียนกิจกรรมคือสมัยก่อนมันมีอยู่ยี่ห้อเดียวนะ
ครับ
เลอฟังอาร์ติสเราก็ซื้อแล้วก็ใช้อันนั้นแล้วมันติดสีอันนั้น
อืม อ๋อเนี่ยฮะมันจะอยู่ผสมอยู่ในทุกๆภาพที่พี่สาวุธเขียน
แต่
นะฮะ
ผมว่าตอนนี้กับตอนสมัยเรียนเนี่ย สีมันไม่เหมือนกัน
อืมยังไงครับ
เออมันไม่บอกไม่ถูกมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนมันคือสีที่เราชอบตอนหลังไปซื้อมาใช้เนี่ย
อืม
เอ๊ะมันไม่เหมือนอะ
อืม
มันไม่เหมือนแต่บอกไม่ถูกว่ามันยังไง
เนื้อมันอาจจะลดส่วนผสม
สีมันไม่เหมือน สีมันไม่เหมือน
ครับวันหนึ่งจะมีไหมครับสีของศักดิ์วุฒิวิเศษมณีมีแบรนด์นี้ไหมครับ
ไม่มี
<laughs> มันยากใช่ไหมฮะมันค่อนข้างยุ่งยาก
มีคนก็เคยบอกว่า
อืม
คุณกินชอบกินข้าวขาหมูไม่ต้องเลี้ยงหมูหรอก
<laughs> ไม่ต้องเลี้ยงหมูนะมันจะเกินไปใช่ไหม
มันเกินไปซื้อเขาว่าดีแล้วเอาเวลาไปคิดอย่างอื่น
โอเค ตอนนี้เรา ตอนนี้เรายืนไหนๆเรายืนแล้วพี่สวุฒิครับจริงๆแล้วผมอยากจะได้คือเนื่องจากสายตาอีกหน่อยเนี่ยถ้าเกิดว่าสายตามันพร่ามัว low vision ลงไปเรื่อยๆ ผมมาคิดเองนะพี่สวุฒิครับว่าอีกหน่อยพี่สวุฒิใช้มือเขียนโดยไม่จำเป็นต้องใช้พู่กันเขียนได้ไหมครับ
มันเป็นไปได้หมดอ่ะเพราะเรามองไม่เห็นแล้วนี่
ฮะ
ฉะนั้นรายละเอียดมันก็ต้องหายไปมัน
ครับ
ก็ต้องเป็นงานของคนตาที่มองไม่เห็น
อืม
เหมือนกับ มาเน่มั้ง
ครับ
ที่ตาไม่ดี
ครับ
สุดท้ายเขาก็ต้องเอามาปั้นมาเดอกาที่มาเนี่ยเดอกา
เดกาอืมอืมอืมเป็นไงครับ
สุดท้ายก็ต้องมาป้งมาปั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยนไป
ครับ
คือศิลปินก็ต้องเปลี่ยนไปตาม
สภาพร่างกายด้วย
ใช่สภาพร่างกายและแวดล้อม
แล้วรู้สึกว่า
เหมือนปิกัสโซบอกผมไม่มีสีแดงผมก็ใช้สีดำอ่ะ
อืม อืม
คือมันอะไรก็ได้ที่จับมาได้
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ไอ้ส่วนของงานที่มันจะคลี่คลายแสดงว่ามันจะต้องลดทอนความเป็นจริงความเป็น realistic ลง
มันลดทอนไปตามสภาพอ่ะ
อืม
มันเห็นเท่าที่เห็น
ครับ ตอนนี้มันจะออกมาประมาณไหนเนาะจริงๆแล้วก็อยากเห็นเหมือนกันนะเคยลองไหมครับพี่สาวุธเคยลองไหมเอามือวาดรูปเนี่ย
ไม่รู้เลย มัน
เอามือเลยนะเอามือละเลงเลยอ่ะ
ก็เคยหมดอ่ะแต่ว่า
เออ
ที่มันตลกคือสมัยผมเรียนทำทีสีเนี่ยผมใช้ไม้แล้วลงพื้นให้ลื่นเลยนะ
ครับ
แล้วใช้สีน้ำมันเขียนแล้วมันลื่น
อืม
คือหาเทคนิคทุกอย่างเขียนบนไม้แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แพ้การเขียนบน แคนวาสทั่วไปคือมันคลาสสิกแล้วมันก็อยู่ทนอยู่ยาวนาน
อืม อืม
คือแปลว่าเขาลองมาหมดแล้วล่ะ
อื
คือ
ม
เราไม่ต้องคิดใหม่หรอกมันดีของมันอยู่แล้ว
ครับอืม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 
เราไปคิดเรื่องอื่น
โอเค ตอนนี้เนี่ยอย่างว่านะเรื่องของสังขารเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่อันนี้ก็ เรียกว่าเรานัดหมายแล้วก็คาดเดาได้ใช่ไหมครับว่าอีก5 ปี10 ปีเนี่ย งานของพี่ศักดิ์วุฒิจะเปลี่ยนแปลงผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
มันต้องเปลี่ยนเพราะมันเริ่มเบลอแล้วทุกวันนี้เบลอแล้วบางทีเรา
มันต้องเปลี่ยนเลยนะ อืม
ปัญหาในการทำงานเนี่ย
อืม
มันไม่เด็ดขาดเหมือนสมัยก่อน
ครับ เนื่องจาก
ทุกอย่างการตัดสินใจการเห็น
ครับ อืม
ความรู้
อืม
ไอ้รู้เยอะเนี่ย
ครับ
ไม่ดีนะ
<laughs> รู้เยอะวิจารณ์เขาไม่เยอะ
ไม่ดีอ่ะมันเป็นเกราะที่ทำให้เรา
อ่า อืม
ก็วิจารณ์ไม่เยอะไง
อ่า
ก็เริ่มกลัวเลยจะหาจะกูพลาดคนอื่นเขาถล่มกูบ้างเงี้ยมันก็เริ่มกลัวมันก็มี
<laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยอ่า
เหมือนมวยแก่ โดนที่ไหนก็เจ็บคือสมัยหนุ่มๆมันเดินต่อยเดินบวกเดินลุยก็ไม่กลัวอะไร
อ๋อ ครับผม
แต่พอเริ่มเจ็บแล้ว โดนก็เจ็บโดนก็จะนอนแล้วคือมันเจ็บ
อืม อืมอืม
ก็เหมือนกันอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ของเราที่คุยกันเนี่ยว่าศิลปินสิ่งที่จะแพ้ได้อีกอย่างหนึ่งก็กลายเป็นสังขารของตัวเองเรื่องของสุขภาพ
มันทุกอาชีพเลยก็เหมือนโรคไอ้โควิดตอนนี้คุณคิดดูดิใครจะไปคิดว่าอยู่ๆมีโรคที่แบบทั่วโลกแม่งตายล้มตายชิบหายหมดอาชีพ
อืม
ที่มั่นคงหลายอาชีพจบหมดเลย
ครับจะเป็นร้อยล้านคนแล้วนะทั่วโลกเนี่ยผมฟังข่าวเมื่อเร็วๆเนี่ย
90 กว่าล้านนี่อาชีพบางอย่างที่มั่นคงจบ
ครับ อืม ครับ
คุณเคยคิดมาก่อนไหมล่ะไม่มีใครเคยคิดเลย
ไม่เคยไม่เคย
คือจะบอก
ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ประมาทก็ไม่ได้นะอยู่ๆมันเกิดเรื่องที่แบบทั่วโลกอ่ะ
ครับ อืม
เจ๊งหมดเลย
ครับ เพราะฉะนั้นมันก็
แม้แต่ศิลปินนะเราก็ต้อง
อืม อ่า
ระวัง
อืม
ใครไปคิดว่าเกิดจากร่างกายที่มันค่อยๆ drop ลงไปทุกอย่างมันก็ต้อง
ครับผม แต่ผมยืนคุยกับพี่ศักดิ์วุฒิเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้กลิ่นก็คือมันจะมีกลิ่นของทินเนอร์
ใช่
นะฮะรีซีดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นส่วนผสมสิ่งนี้ส่งผลกระทบไหมครับ
น่ะ แน่ <coughs> นอน แน่นอนแต่จริงๆทุกอย่างมันเปิดอะเวลาเราเขียนรูปเราเปิดเพราะมันคือยาพิษอะมันคือสิ่ง
อืม ครับ อืม
มันมีสีเนี่ยมันมีสารตะกั่ว
ใช่
ทุกอย่าง
อืมซึ่งพี่ศักดิ์วุฒิก็รู้แล้วก็ป้องกันอยู่แล้ว
ก็มันรวมอยู่ใน ค่ารูปหมดละ
<laughs> การรักษาพยาบาล
ค่ารักษาพยาบาลคือมันเสี่ยงตายนะมันก็ต้อง
ก็
รวมหมด
ก็ต้องรวมหมดนะ
รวมหมดทุกอย่างในรอบตัวผมรวมอยู่ในงานผมหมดละ
โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่จะเป็นศิลปินรุ่นใหม่ๆนะครับก็ดูพี่ศักดิ์วุฒิไว้นะฮะถึงจุดหนึ่งที่สูงสุดแล้วงานจะต้องคลี่คลายแน่นอนส่วนจะเป็นอีก5ปี10ปีอะไรไม่รู้ละเราก็จะได้มาติดตามกันแต่อย่างน้อยได้พูดคุยกันเรื่องสุขภาพก่อนแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะมาพาไปดูว่าศักดิ์วุฒิวิเศษมณีเนี่ยมีอีกมุมหนึ่งครับซึ่งใครอาจจะไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้นะฮะคุณปุ่นนะฮะได้พาผมไปดูมาแล้วนะฮะทีมงานของพี่ศักดิ์วุฒินะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ
มุมไหนวะ
มุมโห ข้างบนเนี่ยมูลค่าเป็นล้านเลยนะครับแค่จักรยานนี่คืออะไรเดี๋ยวจะมาบอกกันแต่ตอนนี้พักเบรกสักครู่นะครับ